การติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Panasonic ระบบอินเวอร์เตอร์ที่ใช้สารทำความเย็น R สามสิบสอง ข้อควรระวังเกี่ยวกับสารทำความเย็น R สามสิบสอง เครื่องปรับอากาศนี้มีการควบคุมการทำงานด้วยระบบอินเวอร์เตอร์และใช้สารทำความเย็น R สามสิบสอง จะต้องติดตั้งและซ่อมบำรุงโดยช่างผู้ชำนาญเท่านั้น ห้ามใช้ manifold gate และท่อสารทำความเย็นร่วมกันกับสารทำความเย็น R ยี่สิบสอง เพราะน้ำมันคอมเพรสเซอร์ต่างชนิดกัน ต้องทำการติดตั้งสาย ground ตามมาตรฐานการไฟฟ้าเพื่อป้องกันไฟฟ้าดูดและทำให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด การติดตั้งเครื่องปรับอากาศระบบอินเวอร์เตอร์สารทำความเย็น R สามสิบสอง สามารถใช้เครื่องมือร่วมกับ R สี่หนึ่งศูนย์ เอ ได้ ยกเว้นถังบรรจุสารทำความเย็น จากห้องตัวอย่างเป็นห้องนอน ใช้เวลากลางคืน ผนังห้องไม่โดนแดดส่องโดยตรง ขนาดความกว้าง สี่ เมตร ความยาว สี่ เมตร ความสูง สองจุดห้า เมตร คำนวณค่าความร้อนเฉลี่ยได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บี ที ยู เลือกติดตั้งเครื่องปรับอากาศ Panasonic รุ่น ซี เอส ยู สิบสาม ที เค ที แบบแยกส่วนติดผนังระบบอินเวอร์เตอร์ สารทำความเย็น R สามสิบสอง ขั้นตอนการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ หนึ่ง การเตรียมเครื่องมือ สอง การติดตั้งหน่วยติดตั้งภายใน สาม การติดตั้งหน่วยติดตั้งภายนอก สี่ การเตรียมท่อสารทำความเย็น ห้า การต่อท่อสารทำความเย็น หก การเดินสายไฟฟ้า เจ็ด การทำสุญญากาศ แปด การเติมสารทำความเย็นเพิ่ม เก้า การทดสอบการทำงาน การเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล หมวกนิรภัย เข็มขัดนิรภัย รองเท้า safety ถุงมือ แว่นตา เครื่องมือและอุปกรณ์งานท่อ ท่อทองแดง ฉนวนหุ้มท่อ เทปพันท่อ เทปพันสายไฟ เครื่องมือดัดท่อ เครื่องมือตัดท่อ คัตเตอร์ ประแจปอน รางครอบท่อ เครื่องมือและอุปกรณ์ทั่วไป สว่านไฟฟ้า ปรับกระแทกได้ พร้อมดอกเจาะรูขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เจ็ด เซนติเมตร ประแจหกเหลี่ยม ประแจปากตาย ประแจเลื่อน ไขควง คีมปอกสายไฟ คีมตัด เครื่องมือวัด ตลับเมตร แมนิโฟเกต คลิปแอม มัลติมิเตอร์ เทอร์โมมิเตอร์ ระดับน้ำ เครื่องมือทำระบบน้ำยา สารทำความเย็น R สามสิบสอง เครื่องชั่งสารทำความเย็น เครื่องทำสูญญากาศ การติดตั้งหน่วยติดตั้งภายใน การเลือกตำแหน่งที่เหมาะสม ติดตั้งบริเวณผนังที่แข็งแรง ปราศจากการสั่นสะเทือน ไม่อยู่ใกล้แหล่งความร้อนหรือไอน้ำ ไม่กีดขวางช่องลมเข้าและพื้นที่เปิดโล่ง ติดตั้งท่อน้ำทิ้งได้ง่าย ลมเย็นสามารถหมุนเวียนได้ทั่วห้อง มีพื้นที่ว่างเพียงพอรอบๆเครื่องเพื่อการบำรุงรักษา ต้องไม่อยู่ใกล้บริเวณประตูหรือแหล่งความร้อน การยึดแผ่นติดตั้ง เป็นการสาธิตการติดตั้งกรณีท่อออกทางด้านหลังขวา วางแผ่นติดตั้งในตำแหน่งที่ต้องการและเหมาะสม ทำเครื่องหมายบนผนังเพื่อเจาะรูยึดแผ่นติดตั้ง อย่างน้อยจำนวน ห้า จุด เจาะรูยึดแผ่นติดตั้งพร้อมตอกพุกเบอร์เจ็ดอย่างน้อย ห้า จุด ขันสกรูตัวกลางแบบหลวมๆและนำแผ่นติดตั้งขึ้นติดตั้ง ปรับแผ่นติดตั้งโดยใช้เกจวัดระดับน้ำ วางที่ตำแหน่งด้านบนของแผ่นติดตั้ง ขันสกรูทั้งหมดให้แน่น การเจาะรูท่อ ลากเส้นตามแนวลูกศรบนแผ่นติดตั้ง จุดตัดของเส้นทั้งสอง ให้เจาะรูขนาด เจ็ดสิบ มิลลิเมตร โดยให้ลาดเอียงออกนอกห้อง พร้อมทำรูให้เรียบเพื่อความสวยงาม การงอท่อทองแดง งอท่อทองแดงของหน่วยติดตั้งภายในขึ้น เก้าสิบ องศาอย่างระมัดระวังเพื่อป้องกันท่อบิด ใช้เทปพันท่อสารทำความเย็นท่อน้ำทิ้งเข้าด้วยกัน เพื่อให้ง่ายต่อการติดตั้ง ยกเครื่องขึ้นติดตั้งเข้ากับแผ่นติดตั้งบนผนัง ให้ตำแหน่งท่อน้ำทิ้งอยู่ด้านล่างท่อสารทำความเย็นเสมอ เพื่อให้น้ำทิ้งไหลได้สะดวก การต่อสายไฟฟ้าที่ขั้วสายไฟของหน่วยติดตั้งภายใน เปิดฝาครอบเครื่อง ดันสายไฟทั้งหมดจากด้านหลังเครื่องจนทะลุด้านหน้าเครื่องทั้งสายไฟขั้ว L N ขั้วที่ หนึ่ง สอง สาม และขั้วกราว การปอกสายไฟออก สิบ มิลลิเมตร ต่อสายไฟเข้ากับจุดต่อต่างๆ ตรวจสอบโดยใช้มือดึงสายไฟที่จุดต่อเบาๆ ต้องไม่หลุด ยึดสายไฟด้วยแคลมป์ยึดสายไฟ ยึดเครื่องเข้ากับขอเกี่ยวด้านล่างของแผ่นติดตั้งสองจุด การติดตั้งหน่วยติดตั้งภายนอก การเลือกตำแหน่งที่เหมาะสม ต้องมีพื้นที่ว่างเพียงพอรอบๆเครื่อง เพื่อการบำรุงรักษา ต้องอยู่ในที่ร่ม และไม่สัมผัสถูกฝนและแสงแดดโดยตรง ฐานวางต้องรองรับน้ำหนักของเครื่องได้ โดยไม่ก่อให้เกิดเสียงรบกวนและสั่นสะเทือน ต้องมีพื้นที่โล่ง ระบายอากาศดี ไม่สัมผัสกับพืชหรือสัตว์ และไม่รบกวนเพื่อนบ้าน ต้องอยู่ห่างจากวัตถุไวไฟ การเตรียมท่อสารทำความเย็น การเตรียมท่อสารทำความเย็น ด้านนอกอาคารให้งอท่อทองแดงที่ลอดทะลุกำแพงออกมาในทิศทางซ้าย วัดความยาวท่อตามที่ต้องการ ทำเครื่องหมายจุดที่จะต้องการตัด ถอด flare nut ออกจากหน่วยติดตั้งภายในและภายนอก ปิดปลายท่อทองแดงและวาล์วสองทาง สามทาง เพื่อป้องกันฝุ่นและความชื้น ตัดท่อทองแดง แนะนำให้ใช้ท่อทองแดงความหนา ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตร เนื่องจากสารทำความเย็น R สามสิบสอง มีแรงดันสูง ใช้รีเมอร์ลบคมท่อ โดยให้เอียงท่อลงเพื่อป้องกันเศษท่อเข้าภายใน การลบคมท่อที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้ปลายท่อเสียรูป และส่งผลให้เกิดการรั่วในภายหลัง ขั้นตอนการบานท่อ โดยนำ flare nut สวมเข้าไปที่ปลายท่อ นำท่อวางเข้าไปในชุดบานท่อตามขนาด และปรับความสูงของท่อ จากบ่าชุดบานท่อให้ได้ตามมาตรฐาน ตรวจสอบการบานท่อตามภาพที่แสดง รอยบานจะต้องมีความเงาที่เท่าๆกัน มีลักษณะกลมอย่างสมบูรณ์ และไม่มีรอยแตกใดๆ การเชื่อมต่อท่อสารทำความเย็น ตั้งแนวศูนย์กลางของท่อและขัน flare nut ด้วยมือให้แน่น ใช้ประแจปอนขัน flare nut ให้แน่นขึ้น ห้ามขันด้วยประแจเลื่อน การขันที่แน่นหรือหลวมเกินไปนั้น อาจทำให้สารทำความเย็นรั่วได้ การเดินสายไฟฟ้าหน่วยติดตั้งภายนอก ขันสกรูสองตัวที่แผ่นปิด terminal ออก ขันสกรู clamp ล็อกสายไฟออก ต่อสายไฟเข้ากับ terminal ขั้ว หนึ่ง สอง สาม และขั้วสาย ground ให้ตรงกับหมายเลข terminal ของหน่วยติดตั้งภายใน ยึดสายไฟด้วย clamp lock ใส่แผ่นปิด terminal กลับตำแหน่งเดิม การทำสุญญากาศ ถอดฝาปิดวาล์วบริการของวาล์วสามทางของหน่วยติดตั้งภายนอกออก เชื่อมต่อชุด Manifold Gauge ด้านสายเกจสีฟ้าเข้ากับวาล์วบริการสามทาง จากนั้นให้เชื่อมต่อสายเกจสีเหลืองเข้ากับเครื่องทำสุญญากาศ เดินเครื่องทำสุญญากาศ เปิดวาล์วด้าน low สีฟ้าจนสุด เข็มของเกจลดต่ำลงมากกว่า ศูนย์ พี เอส ไอ จี ทำสุญญากาศต่อเนื่อง สิบ นาที และเข็มของเกจลดลง ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง เมกะปาสคาล หรือ ลบ เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรประหลอด ปิดวาล์วด้าน low สีฟ้าจนสุด และปิดเครื่องสุญญากาศ ปล่อยทิ้งไว้ ห้า นาที เพื่อให้แน่ใจว่าเข็มของเกจไม่ตีกลับมาที่ ศูนย์ พี เอส ไอ จี หากค่าชี้ตำแหน่ง ศูนย์ พี เอส ไอ จี นั้น แสดงว่าเกิดการรั่วในระบบ ถอดสายเกจสีเหลืองออกจากเครื่องทำสุญญากาศ เปิดฝาครอบวาล์ว เปิดวาล์วสองทาง เก้าสิบ องศาจนสุด เป็นเวลา สิบ วินาที และปิดวาล์ว ใช้น้ำสบู่เหลวเช็ดการรั่วของข้อต่อทั้ง สี่ จุด เพื่อยืนยันว่าไม่มีการรั่วของข้อต่อท่อ ถ้าเกิดรั่วให้ทำการแก้ไข ปิดฝาครอบวาล์วสองทางและสามทางด้วยประแจปอน ติดตั้งรางครอบท่อและท่อระบายน้ำทิ้ง การเติมสารทำความเย็นเพิ่ม เติมสารทำความเย็นถ้ามีการเดินท่อยาวเกินความยาวมาตรฐานตามตาราง วางถังสารทำความเย็นบนเครื่องชั่ง หลังการทำสุญญากาศให้นำสายเกจสีเหลืองต่อเข้ากับถังสารทำความเย็น เปิดวาล์วถังสารทำความเย็นในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา คลายข้อต่อสายเกจที่ Manifold Gauge เพื่อไล่อากาศในสายเกจให้หมด เปิดวาล์วด้านโลเพื่อเติมสารทำความเย็นเข้าระบบ จนได้ปริมาณตามที่คำนวณไว้ โดยสังเกตหน้าปัดเครื่องชั่ง ปิดวาล์วด้านโลของ Manifold Gauge ปิดวาล์วถังสารทำความเย็น ถอดสายเกจสีเหลืองออกจากถังบรรจุสารทำความเย็น การทดสอบการทำงาน การทดสอบการระบายน้ำทิ้ง เปิดหน้ากากเครื่อง ถอดแผ่นฟิลเตอร์ออก เติมน้ำเข้าไปที่บริเวณถาดระบายน้ำทิ้งเล็กน้อย สังเกตน้ำว่ามีการไหลออกมาที่ปลายท่อระบายน้ำทิ้ง การทดสอบค่าความต้านทานของสาย ground ปิดเซอร์กิตเบรกเกอร์ ใช้มัลติมิเตอร์ตั้งย่านวัด R คูณหนึ่ง วัดระหว่างขั้ว N และสาย ground ที่ terminal ต้องแสดงค่าไม่เกิน ห้า โอห์ม การทดสอบการลัดวงจรของระบบ ปิดเซอร์กิตเบรกเกอร์ ใช้มัลติมิเตอร์ตั้งย่านวัด R คูณหนึ่ง วัดระหว่างขั้ว L และ N ที่ terminal ต้องมีค่าความต้านทานไม่เท่ากับศูนย์หรือไม่ลัดวงจร ใช้มัลติมิเตอร์ตั้งย่านวัด R คูณหนึ่ง วัดระหว่างขั้ว L กับโครงเครื่อง ต้องแสดงค่าอนันต์ การวัดความดันสารทำความเย็น แรงดันไฟฟ้า และกระแสไฟฟ้าขณะเครื่องทำงาน กดปุ่มสั่งเปิดเครื่อง Off On ค้างไว้ ห้า วินาที หรือได้ยินเสียงดังปี๊บ ให้เครื่องทำงานต่อเนื่องเป็นเวลา สิบห้า นาที เครื่องจะทำงานโหมดการทำความเย็น ใช้ Manifold Gauge ด้าน Low วัดค่าความดันสารทำความเย็น เข็มของเกจจะแสดงค่าระหว่าง หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ พี เอส ไอ จี หรือ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่งจุดสอง เมกะปาสคาล หรือ เก้าถึงสิบสอง กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขตามตาราง ใช้มัลติมิเตอร์ตั้งย่านวัด สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี วัดค่าแรงดันไฟฟ้าแสดงค่าประมาณ สองร้อยสามสิบ โวลต์ ใช้คลิปแอมมิเตอร์วัดค่ากระแสไฟฟ้าจะแสดงค่าเท่ากับข้อกำหนดของเครื่อง การวัดอุณหภูมิแตกต่างของเครื่อง ใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดค่าอุณหภูมิลมดูดกลับในหน่วยติดตั้งภายใน ใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดค่าอุณหภูมิลมออกที่หน่วยติดตั้งภายใน ผลต่างของอุณหภูมิลมดูดกลับลมออกต้องมีค่าเท่ากับ แปด องศาเซลเซียสขึ้นไป หรือ สิบสามถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส การตรวจเช็ครหัสข้อผิดพลาดด้วยรีโมทคอนโทรล การวิเคราะห์ข้อขัดข้องอัตโนมัติ หากมีสิ่งใดผิดปกติเกิดขึ้น เครื่องจะหยุดการทำงานและไฟ timer จะกระพริบ พร้อมกับบันทึกข้อผิดพลาดไว้ในระบบ กดปุ่มเช็คที่รีโมทเพื่อให้แสดงรหัสข้อผิดพลาด กดปุ่มขึ้นหรือลงในกรอบ timer เพื่อค้นหารหัสข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น โดยชี้รีโมทไปที่เครื่อง หากพบข้อผิดพลาดตรงกับรหัสที่รีโมท เครื่องจะส่งสัญญาณเสียงดัง ปี๊บปี๊บต่อเนื่อง สี่ วินาที วิธีการลบหน่วยความจำข้อผิดพลาด ขั้นที่ หนึ่ง กดปุ่มออโต้นาน ห้าถึงแปด วินาที จะมีเสียงดังปี๊บหนึ่งครั้ง จนเครื่องทำความเย็น ขั้นที่ สอง กดปล่อยทันทีที่ปุ่มเช็คบนรีโมทคอนโทรล อาการเสียที่พบบ่อย การสื่อสารระหว่างหน่วยติดตั้งภายในและหน่วยติดตั้งภายนอกผิดพลาด เอช สิบเอ็ด มีวิธีการตรวจเช็คดังนี้ ตรวจสอบการเชื่อมต่อสายไฟหน่วยภายในและหน่วยภายนอก ถ้าพบข้อผิดพลาดจากสายไฟ ให้แก้ไขสายไฟ ถ้าไม่ใช่ ให้กดปุ่มสั่งงานด้วยรีโมทคอนโทรล ให้ถอดสายไฟขั้วที่ สาม ออก แล้วนำโวลต์มิเตอร์สายสีดำวัดที่ขั้ว สอง และสายสีแดงวัดที่ขั้ว สาม ที่หน่วยติดตั้งภายนอก จะแสดงค่าที่ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ โวลต์ เข็มสวิง ถ้าไม่แสดงค่านี้ ให้เปลี่ยนแผง พี ซี บี หน่วยภายนอก จากนั้นต่อสายไฟเข้าที่ขั้ว สาม และนำโวลต์มิเตอร์สายสีดำวัดที่ขั้ว สอง และสายสีแดงวัดที่ขั้ว สาม ที่หน่วยภายนอก จะแสดงค่า ยี่สิบถึงห้าสิบ โวลต์ เข็มมิเตอร์สวิง ถ้าไม่แสดงค่านี้ ให้เปลี่ยนแผง พี ซี บี หน่วยภายใน ขั้นตอนการตรวจเช็คข้อผิดพลาด รหัสข้อผิดพลาดมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า รหัส สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่แอปพลิเคชัน Panasonic Service Guide การติดตั้ง ดาวน์โหลดได้ที่ Apple App Store หรือ Google Play Store ชื่อ Panasonic เอ ซี Service Guide ขั้นตอนการใช้งาน สแกน คิว อาร์ Code ใช้งานผ่านเว็บไซต์ การลงทะเบียน คลิกแอป คลิกยอมรับและเข้าใจข้อตกลง กรอกรายละเอียด ตัวอย่างรายละเอียดในแอปพลิเคชัน หน้าหลัก หน้าแยกตามชนิดเครื่องปรับอากาศ รหัสข้อผิดพลาด ตัวอย่างการแก้ไขข้อขัดข้อง ขั้นตอนทั้งหมดนี้ ใช้ได้กับเครื่องปรับอากาศ Panasonic U Series และ Sky Series